พิธีเปิดงานแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทาน เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันนี้ ดร.สุจินต์ ไชยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดงานแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งการจัดงานแข่งขันในปีนี้ได้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องมาเป็นครั้งที่ สิบสาม โดยมีนายสมนึก ธนเดชากุล นายกเทศมนตรีนครนนทบุรีได้กล่าวรายงาน ถึงวัตถุประสงค์การจัดงาน พร้อมด้วย พลตำรวจตรีไพศาล วงศ์วัชรมงคล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี นายชาญยุทธ เศวตสุวรรณ ผู้อำนวยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานกรุงเทพมหานคร นาวาเอกสมเจต พ่วงรัก ผู้ช่วยเลขาธิการสมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทย คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนจากภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้อง และประชาชนร่วมพิธีเปิด ณ บริเวณริมเขื่อนท่าน้ำนนทบุรี เทศบาลนครนนทบุรี ร่วมกับสมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทย และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานกรุงเทพมหานคร กำหนดจัดงานแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจัดการแข่งขันขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดนนทบุรี ปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์แม่น้ำ ส่งเสริมประเพณีวิถีชาวบ้านลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาให้คงอยู่สืบไป ทั้งยังส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวและพัฒนาเศรษฐกิจ โดยในช่วงเช้าเวลา เจ็ดนาฬิกาได้มีขบวนแห่อัญเชิญถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี รอบเมืองนนทบุรี และมาตั้งขบวนเดินอัญเชิญถ้วยพระราชทาน ตั้งแต่บริเวณหน้าวัดธินกรนิมิตร ไปจนถึงบริเวณปลัมพิธีริมเขื่อนท่าน้ำนนทบุรี ถัดมาเวลา เก้านาฬิกา ดร.สุจินต์ ไชยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานในพิธีเปิด จากนั้นเริ่มการแข่งขันเรือยาวใหญ่ ห้าสิบห้า ฝีพาย และเรือยาวเล็ก สามสิบ ฝีพาย รอบแรก สำหรับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป จะเริ่มทำการแข่งขัน และในเวลา สิบหกนาฬิกาในรอบชิงชนะเลิศค่ะ News24 สุกัญวลีสุวรรณรายงาน